ยุคนี้สมัยนี้ควรจะต้องกวาดล้างนะคะ พักกันอีกครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าการเมืองเข้มข้นนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกกันหน่อยว่าการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรามีเป้าหมายนอกเหนือมากกว่าการบริหารจัดการน้ำนะคะ นั่นก็คือตั้งเป้าในการเลือกตั้งครั้งหน้าฉะเชิงเทราแลนด์สไลด์ภายใต้การนำของสุชาติชมกลิ่นและสุชาติตันเจริญ นอกจากนี้นะคะพาไปดูการควบรวมกันของสองพรรคการเมืองค่ะ นั่นก็คือนี่เลยคุณกรณ์จาติกวานิชจากพรรคกล้า แล้วก็คุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภจากชาติพัฒนา ชัดเจนแล้วนะคะว่าตอนนี้คุณกรณ์จะมานั่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของชาติพัฒนา แล้วรายละเอียดจะเป็นอย่างไรพรรคกล้าเดินยังไงต่อไปหลังจากนี้ช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
ฉลองครบรอบ 35 ปี TPI Polene รับโปรโมชั่นสุดคุ้ม 2 ต่อ ทั้งลดทั้งแถม ต่อที่ 1 ได้ส่วนลด 10%ต่อที่ 2 ได้สินค้าแถมฟรี เริ่มช็อปกันเลยที่ call center 0819359681 085-660-8565 เว็บไซต์ tpipolin.com Line @tpipl Lazada Shopee ร้าน TPI รักสุขภาพ และปั๊มน้ำมัน TPI ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 กันยายนนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ศศินทร์เปิดตัวดัชนีความก้าวหน้าทางสังคมระดับจังหวัดทางเลือกใหม่ในการวัดการเปลี่ยนแปลงของทุนมนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย
ดัชนีนี้นะคะจะมีส่วนช่วยนำข้อมูลที่เราผลิตออกมาจากดัชนีความก้าวหน้าทางสังคมอะค่ะ
ขึ้นอยู่กับเอาตัวชี้วัดเนี้ยไปใช้งานจริง เพื่อที่จะให้เกิดสังคมที่มีความเสมอภาคนะครับ
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย